บอก
เอา
หักไปรถเดี๋ยวหักไปรถนะนะกินใหญ่หนึ่งนึงนะ
มันบ่มีไฟดังนี้
หัก จ้าอัน ทุกอัน
7 อัน7 อัน ตุ้ม7 หลัง โอ้เทคนิคขั้นเซียน ตีนเหยียบเลย
เลยล่ะผมเสียบว่ะ ไม่เหลือลืมที่เสียบ เอาไปใส่เดี๋ยวนะ
เนี่ยเลาะไปเลยวันนี้เซียนซ่าพามาใส่ปลาไหล
อันนี้ดี
ตามสบายเลย
โอ้บ่มีน้ำ
ไปเดินไปเรื่อยๆ
มีน้ำเลยก็น้ำพุ่งมา
ให้น้ำมันไล่เลยวะ
ไป
ลุยเก็บบังนะ
ของพี่ไหวเก้าบ้าง แกเลาะในลำห้วยอย่างเดียว
มาไปไหน ปะไปฟังน้ำมัน
เดี๋ยวนี้ก็น่าน้ำไหลอยู่นะ
เนี่ยมาตรงที่น้ำไหลเนี่ย
วัดโบงหงเลยนึง
อย่างนี้เลยนะ
นะ เอกโชว์มันหน่อยดิตักไง
ไม่รู้ดาวกูเป็นเนาะกูเป็นเสียนะ
เอา นะขุดลงไปนิดนึง ให้มัน งามันเท่ากับพื้นอ่ะ พอได้เปรียบของตุ้มน้ำลึกมันได้
เราฝั่งข้างเลยนะ
เอาฝังดินใส่ไปเลยเพราะเราไม่มีไม้ค้ำอยู่แล้ว คุณปาดงาหน่อยก็ได้ ปาดงามันเรียบๆนิดนึงให้มันเสมอมันจะง่าย เรียบร้อย
เดี๋ยวขอดูไอ้นั้นมันถูกน้ำไหมมันไม่ถูกน้ำเนี่ย
ฮะ
ไม่ถูกน้ำ
เอาตรงนี้ไหมถ้างั้นนะ
หัว ยังบ่โดนน้ำเลยปูอ่ะ
น้ำมันน้อย
ที่จริงมันต้องน้ำลึกๆไงนั่นได้อยู่ตรงนั้นนะ
ไปฟังนะหัว ไปเนี้ยวยังบ่ไปฟังหุ้นพี่นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยววนไป
ฝั่งลกๆอ่ะ เดี๋ยวให้แกใส่ฝั่งนี้
ตรงนี้บ้างนะ
นี่โดนน้ำ
เนี่ย
ให้มันเป็นอย่างนี้ว่ะ จะไปไหนต่อเนี่ย ขึ้นนู่นเหรอ
วนออกไปเนี่ย ไปหลังแรก เรียบร้อย ไป เซียนปลาไหล แต่ตรงนี้ก็นาร้องนะเนี่ย นี่ฟาดนี่ก็ได้เออเนี่ย
ลึกอยู่บ่
น้ำลึกไหม เออเนี่ยเอา เพราะว่ามันออกจาก นั่นไม่ได้อยู่ ที่ดินโปะมันจะหนักนิดนึงมันจะไม่โคตร หลังที่สองเรียบร้อย ไป
ต่ำได้บ่ละ
ได้
ได้ละใช้ได้ละ
ตอนนี้ขนาดอยู่เนี่ยลงไปเนี่ย เลือกเอาเลย
ข้างบนอย่างนี้ก็ไม่แน่นะพี่ อยู่ อย่างนั้นนะ
ป้าไปไหนละ
เป็นฟ้าไปเนาะ
ทางไหนมันก็ไปได้หมดเลยซ่า
เดี๋ยวมันโหวตเขาให้
มันตามกลิ่นอยู่แล้ว
นอนตะแคงก็ได้
ออก
ไอ้ตุ่มโบกขอบนะ เอา
เซนซ่าล่าปลาไหล
เด่นจังวะ โหเน่าก็ติดมือ ตาก็อยู่หน้าโหด แล้วเนี้ยติดตั้งหู